นี่นะฮะ ป่าฟักทอง เจอลูกแล้ว อยู่ริมน้ำเลย นี่ไงลูก เห็นไหมครับ ซ่อนอยู่ จะได้กินแล้วลูกใหญ่ด้วย นะ อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นครับ นี่มีลูก รังเล็กอยู่ ฮะ มันเริ่มออกลูกฮะ เริ่มออกลูกแล้ว ออกแล้วแหละแต่ซ่อนอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้ ต้องเดินหา อาจจะซ่อนอยู่ ไม่รู้ซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างไม่รู้ บางลูกก็ซ่อนจนเน่าอ่ะไม่ได้ดู โอ้โหนี่ไงนี่ไง นี่อีกลูก นี่ เห็นไหมครับนี่ ลูกนี่ นี่เน่า บอกเลยว่ามันออกเรื่อยๆ แต่ก็หาไม่เจอบางทีมันซ่อนอยู่ ต้องเร่งซ่อนหานิดนึง ซ่อนอยู่ในป่าเนี่ยฮะไม่กล้าเข้าไป